สวยมาก นุ่นวรนุชอวดวิวที่พักเกาะล้าน เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องจริงๆค่ะสำหรับนางเอกตลอดกาล นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี วัย 42 ปี ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานออกมาให้ติดตามอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันค่ะ ฮอตและปังไม่แพ้กับนักแสดงรุ่นใหม่ๆที่เพิ่งเข้าสู่วงการเลย เพราะเธอพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา และยังเป็นที่รักของพี่ๆน้องๆในวงการอีกด้วย ไม่แปลกใจเลยจริงๆค่ะ ที่อยู่ในวงการมานานแต่ก็ยังได้รับความนิยมตลอด และนอกจากสาวนุ่นยังทำงานในวงการบันเทิงแล้ว เธอยังทำธุรกิจอีกมากมาย จนไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ตรงไหนแล้วเนี่ย จนถูกแซวว่าเป็นเจ้าแม่โปรเจกต์ เพราะมีธุรกิจใหม่ตลอดเวลาที่ทำร่วมกับพี่ๆน้องๆที่รู้จักกัน ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้สาวนุ่นก็ได้เปิดเผยถึงสื่อว่า ตอนนี้เธอกำลังมีธุรกิจใหม่ เป็นที่พักบนเกาะล้าน เพราะเคยไปเที่ยวและสวยมาก ก็ทำร่วมกับน้องๆ ในปลายปีนี้พยายามจบให้เร็ว เพราะมันยากต่อการก่อสร้างต้องใช้เวลา ล่าสุดสาวนุ่นก็ได้ออกมาเปิดเผยบรรยากาศที่พักบนเกาะล้านดังกล่าวสวยมากจริงๆค่ะ พร้อมระบุข้อความว่า แวะมาตรวจงานที่เกาะล้าน #เกาะล้าน #วราเวอร์ไว ทั้งนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ กรีนการ์ดเกาะล้าน น่ารัก สวยจัง สวยทั้งคนทั้งเกาะ ของพี่นุ่นด้วยหรือเปล่าคะ หนูไปมาที่พักสวยมากๆเลยค่ะ สวยจังเลยครับ รอรอรอค่ะ เป็นต้น ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่น บอกรอติดตามชมและอยากจะไปพักมาก เพราะวิวสวยสุดๆค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากนุ่นวรนุช และเรียบเรียงข่าวจากขอบข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ